ปีก่อนที่อยากไปส่งเนาะปีก่อนเนาะ ทุกพี่ไปส่งปีก่อนปีนี้เขานั่งช่องแถวไป
เออแต่ว่าตอบก็อ่านแต่เราก็ตอบ
ฮะ
อ่านแต่เราก็ตอบ
น่าจะมาต่อรถยนต์มาจาก ต้องเขียนมาจาก แต่มันแต่มันจะได้พิวอีกอย่างหนึ่งอ่ะ นั่งรถสองแถว
นี่มันเห็นแล้วบอกแล้วเวลาเขามาถ่ายตัวเองกับเขาแนมเห็นโอ้โหงามเลย
ฮอดเฉลิมไทยแล้วทุกคน ติดไฟแดงอยู่ ถึงเฉลิมไทยแล้วจ้า สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อจะปวดสุขคนวันนี้มาพบกับพ่อกับช่องมอยองมาอะไรพี่กาวพี่น้อง <laughs> เอาเปิดคลิปจะรถช่องแถวเลยเนาะ อันนี้ห้าที่ไปเที่ยว ไปงานวันไลฟ์บางแสนทุกคนไปเที่ยวบางแสนวันนี้ห้ามาครับทีมงานเฮา เด็ก ทำไมครับ
สบายดี
เราดังๆเลย
สบายดี <laughs> วันนี้เราจะพาหมู่ไปเที่ยวบางแสน
สบายดีไข่มุกเด้อ
เออหมู่ยังไม่เคยไปบางแสนก็เลยจะพาไป บรรยากาศกันที่เป็นรอบๆไป แล้วจะถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่ง บรรยากาศนะ
ถนนก็จีประมาณนี้แหละทุกคน มันจะผ่านโรงเรียนอีเทค เขามาขึ้น ขี่รถมอเตอร์ไซค์มา ขี่รถมอเตอร์ไซค์มามาขึ้นรถอยู่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดบ้านที่ปอดตำรวจ ขึ้นแท็กซี่เมื่อไปละร้อยหนึ่ง <laughs> ผู้ละสิบห้าบาทอีกไล่เอาเมื่อจะหอดบางแสนนี่เมื่อตะได้วะ ระวังเมาแก๊บครับ ครับไปเองนี่ <laughs> สิเมิร์ดไลฟ์มาได้นะครับสิจะลบอยู่ท้ายคลิปมาแล้วนะทุกคน เออ ถนนก็ชี้โล่งๆนะจังหน่อยนะทุกคนเนาะ แต่ถ้าจะไปถ่ายอยู่บางแสนเพราะว่า อันนี้จะเปิดคลิปก่อนมันสิมันไลฟ์ อี พี แน่เด้อทุกคน ถนนก็ชี้โล่งๆเนาะ แหมเราจะเบิ่งทางไป อันนั้นไอ้บอยอง ที่ถ่ายไล่ไล่ อี พี เนี่ยเพราะว่าสิไปถ่ายบ่เคยถ่ายจักเทื่อข้าวต้มปานนั้น ข้าวต้มปลาไส้เนาะอยู่บางแสนเนาะแบบเป็นงานของปลาไส้
ดีมีเวลาหาหารถยังไง โคตรซ้ายโคตรขวา
เออ แม่
อืม
แดด
ติดตามไปเลยทุกคนติดตามไปเลย
แดด ตาตีตาลาดเลย
แล่น้ำรถเลย
เล่นน้ำรถน้ำคนผีบ้า
ไปพี่บ่า
จ้างจ้างไปผีบ้า
สแมมแล่น้ำรถ
แค่กูบ่ยืนนอน
โอ้บางแสน <laughs> Let's go
ไปฮอดไปโมง
ครับ เนี่ยนะ
ไปฮอดไปโมง
จะง่วงเลยตอนนี้ พนังท่องเที่ยวไปนะทุกคน
ห้าโมงหกโมง
วันคือเก่า พี่กรณ์ที่อยากไปส่งเนาะพี่กรณ์เนาะ ลูกพี่ไปส่งพี่กรณ์พี่นี่เขานั่งท่องเที่ยวไป
เออแต่ว่าตอบละอ่านแต่เราก็ตอบ
ฮะ
อ่านแต่เราก็ตอบ
น่าจะมาตอบแล้วยศมาจาก เขาเขียนมาจาก
โอ้ อะไร
ฮะ
อย่าอะไร
เราการก็เราเห็นอยู่นะเรา
เดี๋ยวจะถ่ายถนนทางไปดีกว่านะทุกคน ชลบุรีกรุงเทพพัทยา
ต้องมีของให้แบบนี้บอกเราถ่ายมันต้องแบบ
เสียงรถก็สีดังๆนะจังหน่อย
เออแล้วมันต้องปรับ กองมันต้องปรับ เองโทรศัพท์ ว่ามีกองจอเราจะได้เห็นเวลาถ่ายเจ้าของจับไปมันก็ยังมองเห็นเจ้าของ
ถนนก็สีโล่งๆนะทุกคนมัน รถที่บ่ค่อยไล่ไปใด
นี่มันเห็นเจ้าของมันเวลาเขามาถ่ายตัวเองกับเขาเนี่ยเห็นเจ้าของโอ้งามของอะไร โอ้เขาก็เลยทำสีหน้าเลยคือคืออยู่เป็นผมเราเห็นเจ้าของไม่ยังว่าได้อย่างนั้นนี่ยิ้มปากน้องจริง
นี่แหละถนนประเทศไทยที่ประมาณนี้ทุกคน ทางไป ออกจากอำเภอพานทองเนาะแถวพานทองแถวนี่ ไปบางแสน
แค่โบตั้งร้านนะตั้งไม่ยักเด็ก ยังมีลูกน้องมีลูกแล้ว เราเป็น เอฟ ซี หรอ
ชลบุรีฉะเชิงเทรากรุงเทพเนาะทุกคน ป้ายข้างบนได้ปะ ป้า เออ
เราจะไปเที่ยวกันนะ
ฮะว่าวแน่เอาเอาเอา
หรือเราจะไปเที่ยวกัน นี่เขาจะไปเสร็จนะ
เดี๋ยวจะจำให้
วันนี้เขาจะไปเสร็จ บรรยากาศแบบ อากาศคนง่วงนอน
อาการของ
แต่
ค่ะทุกคน
ยามกลางคืนแหละบ่หลับบ่นอน
เรากำลังจะไปถอนกันค่ะทุกคนที่บางแสน
กลางคืนแล้วไม่หลับไม่นอน ไม่รู้ทำอะไรกันอยู่
ไม่คือเราไม่นอนนะคะ เราแบบ ทำอะไรก็ไม่รู้
ตายแล้ว
เราเล่นกันอยู่
ได้ค่ะ
เล่นกันน้อยกันอยู่
ทุกคนฝากติดตามบ่าวหยองสาวแหม่มด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็หาแฟนให้น้องไข่มุกด้วยไม่มีแฟนค่ะ
เออดอกไม้ข้างล่างงามเลยเป็นสีเหลือง
เออ
ก็ทุกคน แม่มันแม่มันจะได้ฟิวอีกอย่างหนึ่งอ่ะ นั่งรถสองแถว หัวแคนว่ะ
ใช้เขาเล่นในใส่ก็
ยาวๆเลย ดอนหัวหล่อ
เออ
เนี่ยพอท่านเดียวหูไม่เห็นด้วยใช่ใช่ดอนหัวหล่อ เดี๋ยวไปเจอกัน
นี่ละมั้งดอกหัวนี่แหละ
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่นะ
บางแสน
บออยู่เฉลิมไทย
อ๋อเสร็จ
เมื่อกี้นี่อีพี่นี่ เดี๋ยวอยู่บางแสนเดี๋ยวไปถ่ายอีกเพราะว่า เดี๋ยวบางแสนเราจะไปถ่ายอีกมันลายอีพี่เด้คลิปมันชี้เงา เดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฉลิมไทยเนาะทุกคน
อ่ะเปิดคลิปอีกละ
บอ <laughs> ตอนนี้หอดตอนนั้นเลยเนาะ
ใช่ ตัดสินใจรถเมล์ เอารถคนละเท่าไหร่วะ
หอดตอนนั้นคนละสิบห้าบาท
สี่สิบห้า
หอดเฉลิมไทยแล้วเนาะทุกคน ติดไฟแดงอยู่ ถึงเฉลิมไทยแล้วจ้า ได้ไทยไปข้างนอก ประมาณนี้ใช่ป่ะ
ไปหาพวกพี่ทุกคนแต่งงาน นี่จะคือฝากตัวเอง
ถึงเฉลิมไทยตัวเมืองชลบุรีแล้วจ้ะ ไปน่าจะไปต่อรถจองแถวอีก
อากาศถึงมะม่วงเนาะ
ไปบางแสน สามแมม เอออะไรป้อมตำรวจเดี๋ยวนี้
ไม่ย่างไม่ย่างข้าว
ข่าวฟังได้ไหมเฮ้ย อ๋อข่าวซอยเลย ซอยประมาณนี้แล้วทุกคน ได้จะถ่ายไหม เอ ขากะเลียเลย เก็บบรรยากาศคักๆเลย นี่
โอ้ย
เออ ลงรถได้ อ้าวต้องข้ามพังได้อันนี้ ถึงแล้วจ้า ฮะ
ไป
ทางไหนอ่ะ รอจะเริ่มไทยแล้วเนาะ ถึงเฉลิมไทยแล้วจ้ะ อ้าวต้องหลอดเอามาต้องหลอดนี่ไปเนาะ เขาอุโมงค์ใต้ดิน <laughs> จึบจึบจึบตามทำแหม่มไปเลยจ้ะ เขาซอกเขาซอยไปเลยจ้า เป็นห่างไว้ข้างบนเลย เออสองแถว เป็นห่างข้างบนเลยทุกคนนี่นี่นี่ เออทำไมเย็นดีเนาะเย็นดีเนาะเฮ้ย อืมจอดรถ ข้างล่างมีแต่รถว่ะทุกคนมาตัวเป็นชั้นเป็นชั้นเลยว่ะ ข้างเลี่ยนี่ ทำไมไปก่อนเลย ไปก่อนไปต่อไม่รอแล้วนะ
หนูจะซื้ออะไรลูก กาแฟ ได้ได้ได้ซื้อเลยนี่ก็มีเนี่ยกาแฟเนี่ย
นี่ไงตัวนี้ก็ขายปะ
ถึงแล้วครับ
หรือว่าร้านก็มีร้านไหน
นี่กาแฟร้อนเย็น
แอร์เย็น
เรื่องถามว่าเนี่ยพี่พี่พี่หนิงมีกาแฟเย็นไหม เออเออนั่นเนี่ยตรงนี้
อันนี้คือรถแดง
ก็ดีกว่า
อันนี้เป็นตึกยังไงเนี่ยวะ
ไปซื้อเลยไปลูกไปป้ารออยู่ ขึ้นเลยลูกขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
รอเพื่อน
อันนี้เขาเรียกตึกอะไรนะ
ตึกเดิมไทยครับ
ตึกเฉลิมไทยนะทุกคน ตึกเก่าแก่เนาะ นานมากใช่ไหมตึกเนี้ย เป็นห้างเหรอข้างบน
เป็นห้างค่ะเริ่มมาแล้วบางแสนครับบางแสน
นี่ เอาแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิป อี พี นี้ครับเราจะถ่ายเป็นประมาณนี้แล้วเนาะ แล้วไปเจอกันอยู่บางแสนต่อต่ออีก อี พี นึงเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเป็นกำลังใจให้เราเนาะทุกคนเนาะ
มาแล้วบางแสนครับบางแสน
เพื่อคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวหยองนะอะไรจะกล่าวเข้ามาสบายดีครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย